สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่เซเรียอาโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเวโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเอซีมิลานคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามมาร์คอันโตนิโอเบนเตกอดิต ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวโรนาความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 17 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูเสีย 15 ประตู วันนี้ทางด้านเวโรนาของกุนซือเปาโลซาเนติผลงานย่ำแย่ใน 5 เกม หลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ด้านสภาพความพร้อมตัวเจ็บนอกจากก่อนหน้าเดิมๆ ยังเสียอับดุลรามานฮารุยที่เจ็บจากเกมล่าสุด เพิ่มเข้ามาอีกส่วนแคสเปอร์เทงสเตตที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาความฟิตคาดว่าเกมนี้จะพร้อมลงสนามช่วยทีมได้โทมัสซุสลอฟ และแคสเปอร์เทงสเตตจะคอยปั้นเกมสนับสนุน หัวหอกตัวเป้าอย่างอามินซาลงล่าตาข่ายในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเอซีมิลานกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของเปาโลฟอนเซกาผลงานในลีก 5 เกม หลังสุดคว้าชัยชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นสภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บคาดว่าเกมนี้อันบาโรโมราตาและราฟาเอลเลอาจะปั้นเกมรุกสนับสนุนแทมมี่อับราฮัมในการล่าตาข่าย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เวโรนาจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยลอเรนโซ มอนติโป พาเวล ดาวิโดวิช ดิเอโก คอปปลาว ดานิเอเล กิลาดี แจ็คสัน ชัชชูอา ออนเดร ดูดา เรดาเบลยาเน่ ดาโก ลาโซวิช โทมัส ซุสลอฟ แคสเปอร์ เทงสเตต อามิซา เอซีมิลานจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยเมเมนยอง เอเมอร์สัน รอยัน มาลิกเทียว มาเตโอ กับเบีย อเล็ก คิเมเนส ยูซุฟ โฟฟานา ทิยานี่ ไรเดอร์ ซามูเอล ชุกูเอเซ อันบาโร โมราตา ราฟาเอล เลอา แทมมี่ อับราฮัม ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเวโรนาชนะ 0 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 5 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 12 ประตู เจ้าถิ่นเวโรนาแม้จะผลงานย่ำแย่ใน 5 เกมที่ผ่านมาแต่เกมล่าสุด เพิ่งบุกไปชนะปาม่า 3-2 ส่วนทีมเยือนเอซีมิลานก็มีผลงานไม่น่าประทับใจในช่วงหลังเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวจาก 5 เกมที่ผ่านมา แถมยังมีปัญหานักเตะตัวหลักเจ็บหลายคนมองจากฟอร์มโดยรวมเจ้าบ้านเวโรนาดูมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นจากชัยชนะล่าสุดอีกทั้งได้เล่นในบ้านตัวเองน่าจะทำให้พวกเขามีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ในแมตช์นี้ เปอร์เซ็นต์ที่เวโรนาจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่เอซีมิลานจะชนะอยู่ที่ 45% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเวโรนาเปิดบ้านเสมอเอซีมิลานไปด้วยประตู1-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิกา โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างคิโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างราอัลบายาโดลิดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามมูนิซิปัลเดมอนติลิบี เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านกิโรนาความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 0 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านกิโรนาทีมของกุนซือมิเชลผลงานช่วงหลังในลีกถือว่ายังไม่ดีนัก เพราะไม่ชนะมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆแต่ต้องรอดูความฟิตของยังเกลเอเรราว่าจะลงช่วยทีมได้หรือไม่อย่างไรก็ตามพวกเขาจะได้ลาดิสลาฟเครซี่กลับมาจากโทษแบนพร้อมช่วยเสริมแกร่งในแนวรับสำหรับแผงกลางโอริโอโรเมอู ดอนนี่ฟานเดอร์เบกและมิเกลกูติเรสจะเป็นตัวหลักในการคุมเกมรวมกับแนวรุกอย่างยาเซ่ อัสปริยาและอานาลดานยูมาที่จะลงทำหน้าที่สร้างความหวังในการล่าตาข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนราอัลบายาโดลิดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 19 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านราอัลบายาโดลิดผลงานช่วงหลังยังคงไม่ค่อยน่าพอใจนักจาก 10 เกมที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น และในวันนี้ถือเป็นเกมแรกที่ดิเอโก้คอกค่าเข้ามาคุมทีมสภาพทีมยังมีปัญหากิเก้เปเรส และควรมีลาตาซ่าจะติดโทษแบนแต่ข่าวดีคือเอรายโคเมิร์ตและมามาดูซิลล่าพร้อมกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแนวรุกวันนี้มีมามาดูซิลล่า อานูตูฮามี และราอูลโมโรคอยสร้างสรรค์เกม โดยมีมาโกสอันเดรยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าล่าสกอร์ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ กิโรนาจะมาในระบบ 3-5-2-1 นำทีม โดยเปาโลกาซานิกา ดาบิดโลเปส ลาดิสลาฟเครซี่ ดาลีบลิน ไบรอันกิลา อานาลมาติเนส โอริโอโรเมอู ดอนนี่ฟานเดอร์เบก มิเกลกูติเรส ยาเซ่อัสปริยา อานาลดานยูมา ราอัลบายาโดลิดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยคานไฮ ลุยเปเรส จูมาบา คาบีซานเชส ลูคัสโรซา สตานโคยูริส เอไรโคเมิร์ มามาดูซิลลา อานูตูฮามี ราอูลโมโร มาโกสอันเดร ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านกิโรนาชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 5 ประตู ผลงานในบ้านของกิโรนาช่วงหลังถือว่าใช้ได้เลย เพราะ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้ถึง 3 เกม ส่วนฝั่งราอัลบายาโดลิดเกมเยือนยังไม่ค่อยน่าประทับใจนักชนะได้เพียงเกมเดียวจาก 5 นัดที่ผ่านมามองว่ากิโรนาน่าจะได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่นแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังจะ drop ลงแต่ก็ยังดีพอที่จะเบียดเอาชนะได้ในเกมนี้ เปอร์เซ็นต์ที่กิโรนาจะชนะอยู่ที่ 60% เปอร์เซ็นต์ที่ราอัลบายาโดลิดจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่ากิโรนาเปิดบ้านชนะราอัลบายาโดลิดไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไลป์ซิกคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:30 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามอาลีอันอารีนา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกสุดสัปดาห์ที่แล้ว เพิ่งเสียท่าแพ้มาและนับว่าเป็นการปราชัยครั้งแรกของฤดูกาลนี้ความพร้อมในวันนี้ยังคงมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆทำให้นัดนี้ต้องเลือกใช้งานผู้เล่นชุดเดิมลงสนามอาจมีการปรับเปลี่ยนในแนวรับโดยไดโยอุปาเมกาโนที่เกมล่าสุดนั่งเป็นสำรองมีลุ้นกลับมาคืนตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งส่วนเกมรุกยังคงใช้ไมเคิลโอลิเซ่ ยามานมูเซียล่า เลรอยซาเน่และโทมัสมุลเลอร์ผนึกกำลังล่าประตูแต่ยังต้องรอความฟิตของแฮร์รี่เคนดาวซันโวของทีมว่าจะพร้อมลงช่วยทีมได้หรือไม่ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไลป์ซิกกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 4 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านแอร์เบไลป์ซิกกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหลังคว้าชัยในลีกมา 2 นัดติดต่อกันข่าวดีคือพวกเขาจะได้ตัวอาตูเฟอร์มิเรนกลับมาจากโทษแบนแต่คาดว่าจะเริ่มต้นด้วยการนั่งสำรองก่อนเนื่องจากซาแวร์ชลาเกอร์ที่เกมล่าสุดโชว์ฟอร์มได้ดีน่าจะได้โอกาสลงเล่นต่อโดยมีเควินคัมเพิลยืนคู่แดนกลางขณะที่แนวรุกยังคงเป็น 2 ตัวเก่งเบนยามินเชสโกและลูอิสโอเปนดาที่ต่างทำประตูในเกมล่าสุดพร้อมล่าตาข่ายต่อไป 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ บาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยแดเนียลเปเรต คอนราดไลเมอร์ ไดโยอุปาเมกาโน คิมมินแจ ราฟาเอลเกเรโร โยชัวคิมมิก อเล็กซานดาพาฟโลวิก ไมเคิลโอลิเซ่ ยามานมูเซียล่า เลรอยซาเน่ โทมัส มุลเลอร์ ไลป์ซิกจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทีมโดยปีเตอร์กูลาซี นิโคลัสไซวัน วิลลี่ออบาน ลุชาเรลเกียทริดา เบนยามินเฮนริก เควินคัมเพิล ซาเวชลาเกอร์ อันโตนิโอนูซา คริสตอฟฟอมการ์เนอร์ เบนยามินเชสโก ลูอิสโอเปนดา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 10 ประตู สำหรับเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกเจ้าถิ่น เพิ่งแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลอาจส่งผลต่อความมั่นใจอยู่บ้าง แถมยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแดนหน้า โดยเฉพาะการขาดหายไปของแฮร์รี่เคนทำให้เกมรุกดูไม่ดุดัน เท่าที่ควรส่วนแอร์เบไลป์ซิกแม้จะเป็นรองในฐานะทีมเยือนแต่การคว้าชัย 2 เกมติดในลีกน่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และการที่พวกเขากลับมามีลุ้นแชมป์ทำให้เกมนี้ พวกเขาน่าจะสู้สุดใจ เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นมิวนิกจะชนะอยู่ที่ 50% เปอร์เซ็นต์ที่แอร์เบไลป์ซิกจะชนะอยู่ที่ 30%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเสมอแอร์เบไลป์ซิกไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 2 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ